ผู้หญิงถูกประเมินถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามลักษณะความเป็นหญิงอะเช่นสวยไม่สวยแต่งตัวเหมาะสมไหมในสังคมไทยเนี่ยถูกประเมินประมาณนี้คือแปลว่าเพศสภาพเนี่ยตามหลอนเรามากแล้วเวลาพูดถึงเรื่องความเป็นหญิงความเป็นชายความเหลื่อมล้ำทางเพศสภาพเนี่ยเราพูดโดยสัญชาตญาณหรืออคติคือไอ้ความไม่รู้เนี่ยมันส่งผลต่อการพยายามจะจัดการกับปัญหาอยู่มากหรือคนขายบริการทางเพศตกสำรวจไปเลยนะคะคือวิธีที่เรามองเรื่องเพศสภาพมันจำกัดมากจะทำยังไงให้เราไม่ยึดอยู่กับความไม่รู้แล้วเอาความไม่รู้นั้นเป็นตัวตั้งในการกำหนดนโยบายสาธารณะ
วิธีคิดเรื่องของความเป็นเพศมันก็มีอิทธิพลมากจากครอบครัวชุมชนแล้วก็กลุ่มสังคมวัฒนธรรมที่เขาอาศัยอยู่การแสดงออกบทบาทหน้าที่ทางเพศอย่างที่สังคมคาดหวังอะไรที่จะเป็นหลักฐานที่จะบอกได้ว่าสังคมไทยเนี่ยยอมรับเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วไอ้การแสดงออกมันเท่ากับการยอมรับจริงหรือเปล่านะคะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่
สองอาชีพที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ค่อนข้างชัด ยกตัวอย่างโรงเรียนนายร้อยตำรวจเปิดรับให้ผู้หญิงเนี่ยสอบเข้า แล้วก็ทำให้มีจำนวนของตำรวจหญิงเนี่ยเพิ่มขึ้น เปิดช่องทางให้ได้มีพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้หญิงที่ทำคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรุนแรงในเรื่องเพศ คุ้มครองสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นการให้บริการประชาชนในเรื่องที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยได้ดีขึ้น การที่พนักงานสอบสวนหญิงขาดจำนวนไป ตอนนี้คดีทางเพศซึ่งผู้หญิงตกเป็นเหยื่อมากกว่าเพศชาย มันจะต้องเจอพนักงานสอบสวนเพศชายในทางกลับกันอาชีพพยาบาล งานบริการในเรื่องของการดูแลเหล่านี้เป็นเรื่องของเพศหญิง ก็เลยทำให้มักจะมีผู้หญิงเนี่ยค่ะสอบมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นการเปิดช่องทางพิเศษมีความจำเป็นนะคะในการที่แก้ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำในเรื่องของเพศนะคะ
คำว่านางพยาบาลผิดไหมนะคะการที่เราเห็นคำว่านายช่างผิดไหมนะคะก็เป็นสิ่งที่พูดถึงอาชีพนี่ผิดยังไงเหรอมันเป็นการตีตราไปเลยว่าอาชีพนี้ต้องชายเท่านั้นนะคะอาชีพนี้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นสิ่งที่เราแก้ได้คืออะไรเราก็แค่ไปเปลี่ยนคำเรียกเฉยๆแล้วมันจะเปลี่ยน perspective เปลี่ยนวิธีการคิดของคนรุ่นใหม่ๆ
คนรุ่นใหม่หรือว่าเพศสภาพอื่นๆเนี่ยพูดถึงเรื่องสิ่งไหนบ้างที่เขาเผชิญกับความไม่เท่าเทียมทางเพศมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะในการบอกเล่าปัญหาของเขาแล้วมันก็มีคนที่มีชุดประสบการณ์แบบเดียวกันเคยผ่านประสบการณ์แบบเดียวกันเนี่ยมาบอกเล่างั้นเรื่องแบบนี้มันทำให้เขาเรียกว่าถูกเอามาพูดในที่สาธารณะมากยิ่งขึ้นปัจจุบันในทางการแพทย์มีทั้งคุณหมอผู้ชายผู้หญิงมาตรวจคนไข้แสดงว่าคนเริ่มเข้าใจในเรื่องของการคิดที่ละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้น อันยกตัวอย่างจากกรณีของการถูกละเมิดทางเพศ ความเป็นผู้หญิงความเป็นเพศสภาพหญิงหรือความเป็นเพศสภาพอื่นๆเนี่ยต้องเปิดทางให้มีคนทำงานที่มันมีความหลากหลายจริงๆในการที่จะมาช่วยสนับสนุน
ความเหลื่อมล้ำในมิติเรื่องวัยเรื่องความอาวุโสหรือว่าเรื่องเพศเหล่านี้มันทำให้เกิดวัฒนธรรมเงียบคนที่อยู่ข้างล่างไม่กล้าที่จะส่งเสียงไม่กล้าที่จะบอกความต้องการแท้จริงงั้นเนี่ยเครื่องมือประเภทที่เป็นสำรวจความคิดเห็นหรือเครื่องมือประเภทที่ให้ได้บอกความต้องการของตัวเองผ่านช่องทางที่ไม่ต้องให้ใครว่าเป็นเราอะยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าเราเดินสวนกับผู้บริหารในที่ทำงานเราอาจจะไม่กล้าบอกว่าเราคือคนหนึ่งที่ไปติ๊กในแบบสอบถามว่าเราต้องการนั่นต้องการนี่เวลาที่เราโดนถามหรือว่ามีช่องทางให้เราได้บอกเนี่ยโดยที่มีความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้สะท้อนความต้องการตัวเองได้มากขึ้นเด็กคนนึงเนี่ยเมื่อเขาเกิดมาเราไม่ควรจะไปเลี้ยงดูเขาด้วยการตัดสินไปแล้วว่าเขาจะต้องโตขึ้นมาเป็นเพศอะไรว่าน่าที่จะดูว่าเขาเป็นมนุษย์ตัวน้อยๆที่จะสามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพของเขาโดยไม่เอากรอบความเป็นเพศไม่ว่าจะเป็นเพศใดเอาเข้าไปตีกรอบค่ะ